ครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรถไถไร่นาสวนครับ ผมจักรพงษ์อินยิ้มนะครับ มีโอกาสได้ ผ่านมา ในพื้นที่อำเภอเทิงนะครับ พี่น้องที่นี่นะครับ มีการปลูก มันฝรั่งนะครับ ซึ่ง ผลผลิตก็จะนำไปแปรรูป เป็นมันฝรั่งแผ่นอบกรอบ ชื่อ ยี่ห้อดังนะครับที่ พวกเรารู้จักกันในตลาด ก็จะมีอยู่ หลายยี่ห้อครับ วันนี้ผมก็เลย อยากจะพา มาชมการเก็บเกี่ยว ผลผลิตมันฝรั่งนะครับ ว่าเขามีการ เก็บเกี่ยว กันแบบไหนใช้เครื่องมืออะไร และใช้แรงงานคน เยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ ผมก็ได้ยินเสียงรถนะครับ เป็นมันฝรั่งนะครับที่ ได้ขุดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหัว แบบนี้เลย เชื่อได้ว่านะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ คือก่อนที่ จะไปผลิตเป็น มันฝรั่งแผ่นอบกรอบ แล้วก็แพ็คใส่บรรจุภัณฑ์สวยๆเอามาขายให้เราในตลาดครับ นี่ ผลของมัน ก่อนเอาไปแปรรูปจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มาเจอพี่ที่ กำลังใช้รถนี่ครับ ในการ ขุด มันฝรั่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆกันนะครับ พาไปดูกันใกล้ๆว่าเขามีวิธี การขุดอย่างไรนะครับนี่ครับ ผมเชื่อได้เลยครับว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตตามพี่เขานะครับ นี่ครับการ ใช้รถแบบนี้นะครับขุดมันฝรั่ง เป็นพืชที่ เกษตรกรอยู่อำเภอเทิง ประกอบอาชีพนะครับเป็น พืชระยะสั้นน่าจะมีอายุประมาณ 4 เดือนนะครับ ในการเก็บเกี่ยว พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ อุดมสมบูรณ์ครับสามารถ ปลูกพืชได้ ทั้งปี มี ข้าว ข้าวโพดแล้วก็ นี่อีกหนึ่งอย่างครับ เป็นมันฝรั่งนะครับ ครับเราพา พี่น้องมาดูกันเลยครับว่า เขามีวิธีการเก็บเกี่ยว กันอย่างไร อันนี้พี่แก ขุดคนเดียวนะครับโดยใช้ เครื่องจักรในการขุดนะครับ ครับ เห็นได้ว่าขุดง่ายมากนะครับสำหรับคนที่มีความชำนาญ นี่พามาให้ดูกันชัดๆครับ ว่า ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันฝรั่งนะครับ ก่อนที่จะไป ส่งโรงงานแปรรูปมาทำ มันฝรั่งอบแผ่นบรรจุภัณฑ์ใส่ถุงวางขายตามท้องตลาดเขามีขั้นตอนการเก็บเกี่ยวกันอย่างไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู บรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะครับ น่าจะเกือบๆ6 โมงเย็นแล้วครับ ครับในพื้นที่ตรงนี้จะเป็น แม่น้ำนะครับที่มี ไร่ มันฝรั่งนะครับ อยู่รอบๆเลย คือน้ำอุดมสมบูรณ์มาก สามารถ ทำเกษตรได้ทั้งปี มี ข้าวข้าวโพด แล้วก็ มันฝรั่งนะครับตรงนี้เราพามาดูแปลงมันฝรั่ง ครับ ให้เราได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ผมจะขออนุญาตหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับก็ ค่อนข้างจะ หัวใหญ่เลยครับ มันฝรั่ง อบกรอบที่เราเคยรับประทานกันนะครับ ซึ่ง หลายๆคนคงจะ เคยแต่รับประทานไม่เคยเห็นวิธีการเก็บเกี่ยว ไม่เคยเห็นแปลงเพาะปลูกครับว่า เขาเพาะปลูกกันอย่างไรนะครับ นี่นะครับที่แกขับเครื่องจักรที่บ้านผมเรียกอีแต๊กนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มาให้ดูกันครับ ชัดเลยครับคือการ ค่อนข้างจะขุดง่ายนะครับ ดินร่วนซุยมากครับ ผมก็เพิ่งเคยได้เห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็คง มันเหมือนกับหลายๆคนครับ เคยได้แต่ ซื้อตาม ห้างตามร้านค้าเอามากิน แต่วันนี้ได้เห็นการ เก็บเกี่ยวผลผลิต ครั้งแรกครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับก่อนที่จะขุดแบบนี้นะครับ เขาก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าในการ ตัดต้น แล้วก็เก็บไปทิ้งก่อนที่จะ ใช้ รถอีแต๊ก มาขุดแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ง่ายแล้วก็ไม่มีเศษวัชพืช หลงเหลืออยู่ มันก็สะดวกในการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ครับขั้นตอนหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในพื้นที่ ที่บ้านผมเขาจะเรียกว่าการเอาแรงกันนะครับ มาช่วยกันเก็บใส่รถที่ นำไปขายยังโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีการ ช่วยเหลือกันของพี่น้องในพื้นที่การเอาแรงกันเก็บมัน ฝรั่งแพ็คใส่ถุงแล้วก็ใส่รถ นำไปขายนะครับ อันนี้ครับคือก็จะมีการขุดแล้วก็ เก็บ วางไว้ บนพื้นดินแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีการนำมาเก็บ ไปใส่ถุง ครับนำไปขายต่อครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ เป็นทั้งพื้นที่เลยนะครับ ก็จะปลูกเหมือนกันครับ จะปลูกเหมือนกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเทิงนะครับ จังหวัดเชียงราย เชียงราย ไปครับไปเลย อากาศไม่ร้อนนะครับ พี่แกเลือกมาขุดตอนเย็นๆครับทำงานสบายทำงานสบาย ครับ ตอนนี้พี่แกบอกว่าหัวใหญ่ๆ โลละประมาณ 11 บาทเศษๆนะครับ ส่วนหัวเล็กๆเนี่ยประมาณ 5 บาท ก็ อยู่ที่ขนาดอยู่ที่ไซส์นะครับ ตอนนี้ อย่างที่ ได้เห็นนะครับ จะมี หัวเล็กหัวใหญ่ปนกันไปนะครับ ก็น่าจะเป็น พืชที่ได้ราคาดี ที่สุดนะครับ ใน3ประเภทด้วยกันที่ผมเอ่ยไปข้างต้นก็จะมี ข้าว ข้าวโพด แล้วก็มันฝรั่งนะครับนี่ มันฝรั่งก็น่าจะเป็น พืชที่ได้ราคาดีที่สุด ครับ และที่นี่จะเป็นการปลูกพืชระยะสั้นทั้ง3ประเภทเลยนะครับ คือปีหนึ่งก็จะทำได้ประมาณ3รอบ มีแม่น้ำไหลผ่านอยู่ ด้านหน้าฝั่งทางนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้นะครับฝั่งทางนู้นก็จะมีแม่น้ำ ผ่าน เพราะนั้นก็เป็น พื้นที่ ทำกิน ได้ทั้งปี มี แหล่งน้ำ ที่ดินบริเวณนี้สวยครับ ดินสวยดินอุดมสมบูรณ์ครับ ครับ กลับมาดู มันฝรั่งต่อนะครับ นี่ครับ ผมมาถ่ายไม่ทันนะครับ คือ พี่น้องเขามา ช่วยกันทำตั้งแต่เช้ามืดครับ ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบ7 โมงเช้านะครับ ก็จะร่วมกันเก็บ มันฝรั่งกองไว้เป็นกองๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูครับ นี่ครับ เก็บไว้เป็นกองๆแบบนี้ เพื่อที่จะรอเก็บใส่ถุง แล้วก็ขึ้นรถ ไปขายที่โรงงานต่อนะครับ ครับก็ มาทำกันตั้งแต่ เช้ามืดแล้วครับ ประมาณตี 4ตี 5 ผมก็มาถ่ายไม่ทัน ก็ได้มาถ่ายตอนที่เขาเก็บกองไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าเป็นกองๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ หลังจากนี้เขาก็จะเก็บใส่ถุง เอาขึ้นรถเพื่อจะไปขายนะครับ นี่ครับ ราคา ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ก็กิโลละประมาณ 11 บาท กว่าๆครับสำหรับ หัวเล็กๆตกเกรดก็จะประมาณกิโลละ 5 บาทนะครับ ที่สอบถามกับ พี่ที่ขุดเมื่อวานนี้ นี่มันฝรั่ง ที่เรา รับประทานกันครับเป็นมันฝรั่งแผ่นอบกรอบตอนนี้คือ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บ ผลผลิตจากแปลงเพาะปลูกนะครับ พื้นที่ที่นี่เป็นพื้นที่ อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นพื้นที่ ปลูก มันฝรั่ง อีกพื้นที่หนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ผมมาไม่ทัน เขามาเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เช้ามืด ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ มันฝรั่ง จะมีอีกหนึ่งแปลงครับที่เพิ่งขุดนี่ครับดูด้านข้างนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ อีกหนึ่งแปลง นี่ครับ อันนี้ก็ เพิ่งขุด ก็เริ่มจะเก็บ กองแล้วนะครับนี่ ให้เห็น บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศดีมากครับยามเช้าแบบนี้ ทำงานตอนเช้าไม่ร้อนนะครับเย็นสบาย ครับแล้วตอนนี้ครับผมพามาชมการเก็บมันฝรั่งใส่ถุงนะครับก่อนที่จะนำ ไปส่งโรงงานนะครับ ครับ มีวิธีการเก็บแบบนี้นะครับนั่งเก็บใส่ถุง นี่ครับจะให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะเป็น กลุ่มๆนะครับ นั่งเก็บกันเป็นกลุ่มๆนี่ก็จะมี การเอาแรงกันครับมาช่วยกัน แต่ละพื้นที่ ครับ ทำไมกลุ่มนี้ไม่มีร่มอะครับไม่ร้อนเหรอครับเนี่ย เพื่อที่จะนำไปส่งโรงงาน อันนี้โฟร์วินป่ะครับเนี่ย อ่ะพี่ โฟร์วินไหม บรรทุกได้กี่ตันครับเนี่ย
3 ตัน
3 ตัน อันนี้
4 ตันกว่า
โรงงานอยู่ที่ไหนครับพี่ ที่ไปส่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ที่ครับ
ตัง
อยู่ตัวอำเภอเหรอครับ นี่ครับ ก็ใช้รถแบบนี้นะครับในการขนส่งมันฝรั่งเพื่อที่จะไปแปรรูปต่อไปนะครับ อันนี้ของพี่ทั้งแปลงนี้เลยเหรอครับพี่ ถึงไหนเนี่ยครับ
เช่าหอ
อ๋อ ค่าเช่าแพงไหมครับ
โอ้ ไร่ละหมื่นนะครับ
โอ้ ไร่ละหมื่น แต่ทั้งสามครั้งเลยใช่ไหมครับพี่ ทั้งปีใช่ไหมครับ
ครับ ทั้งปี
ก็เป็นการเอาแรงกันครับ มาช่วยกัน พอแปลงนี้เสร็จก็จะไปแปลงอื่น หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ จนเก็บผลผลิตหมดทั้งพื้นที่นะครับ มีสองราคานะครับ 11 บาทเศษๆ กับ 5 บาท
ตรงกับหน้าวัด
มันไม่มีราคาระหว่างกลางเลยใช่ไหมพี่ครับ มี 5 กับ 11 เลยใช่ไหมครับ แบบ 6 บาท 7 บาท 8 บาทก็ไม่มีนะครับ
มันจะมีราคาได้ขนาดนี่รุ่นตัวนี้ขึ้นถ้าแบบนี่เป็นรุ่นเล็ก
ครับ ครับ
นี่มันถ้าเขียวนี่ ถ้ามันเขียวคือเบา นี่นะ เขียวนี่เบา
ครับ
เขียวนี่เขาขายนอกกิโล 5 บาท
อ๋อ
กิโลบาท
ครับ
ก็เขียวนี่มันจะได้แสงแดด
ครับ แล้วอย่างที่ทิ้งๆ นี่คืออะไรนะครับพี่ ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
มันเน่าครับ
อ๋อ เราคัดออกจากตรงนี้เลยเนาะ
มันเน่าเสีย
ครับ นี่ครับ เป็นการเก็บผลผลิตใส่ถุงบรรจุ แล้วก็นำขึ้นรถเพื่อที่จะนำส่งโรงงานอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆ นะครับ แดดกำลังร้อนเลย ที่นี่เขาเรียกรถอะไรเนี่ย รถแบบเนี้ย
อีแตน
รถอีแตนเนาะ โอ้ เรียกเหมือนบ้านผม แล้วไอ้ที่แบบว่าเขาแทกอะ เรียกรถอะไรครับ อีแต๊ก อีแตน เนี่ยที่แทกมันขึ้นมาเนี่ยครับ ที่ขุดมันขึ้นมาเนี่ย อีต๊อก อีต๊อก อีแตน อ๋อ ครับ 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 อันนี้เป็นการทำมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าได้ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นการดัดแปลง ผลผลิตนี่ครับ มันฝรั่ง ประมาณ 3 ตันคันนี้สามารถเข็นได้ประมาณ 3 ตัน จะมี แบกมาใส่ ครับ ก็พามาชมครับบรรยากาศ สดๆของการเก็บผลผลิตมันฝรั่งเพื่อที่จะนำ เอาไปขาย ที่โรงงานแปรรูปอีกทีนะครับ สำหรับ ใคร ที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube รถไถไร่นาสวนด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็คงขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ วันนี้ รถไถไร่นาสวนต้องลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ